รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองพักสมองลองเข้ามาดู
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
อยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เฮีย
โอ้ อะไรยิงแล้วว่าหูไม่ไรตึง
<laughs> นี่ไม่ค่อยมีลูกค้าวันนี้เราปิดร้านเร็วหน่อยไหมหมวยอยากไปตลาดวันนี้เขามีคณะลิชายรักชายมา
อะไรวะลิชายรักชาย
ลิเกหมวยอยากดูลิเก
ลิเกก็พูดลิเกเดี๋ยวพูดให้มันยากทำไมลิชายรักชาย
หมวย <laughs> เป็นคนตลก
จะไปรู้ทำไมว่าลิเก
อ๋อก็หมวยชอบลิเกอะนี่เวลาไปดูนะเฮียนะเวทีแสงสีเสียงเขาก็สวยพระเอกนางเอกนี่นะใส่ชื่อเครื่องเพชรยิบยับเลยแล้วเนี่ยหมวยกำลังฝึกด้วยหมวยฝึกร้องกลอนด้วย
นี่ร้องกลองได้เหรอ
โอ้ยอย่าว่าแต่กลอนลูกบิดบานเกตได้หมด
โอ้ เอาแค่กลองก็พอแล้ว
หมวยฝึกร้องกลอนลิเกอยู่เฮีย
อะไรไหนเอาหมวยร้องให้เฮียฟังหน่อยสิ
ลองดูนะ <laughs> นี่หมวยใหญ่ดารุณี อายุเพิ่งแค่14
เดี๋ยว
อะไร
เรืออายุเท่าไหร่
อายุเพิ่งแค่24
เดี๋ยว เอาจริงๆเลยอายุเท่าไหร่
34
เดี๋ยวเอางี้นะเอาอายุตรงเนี้ยในบัตรประชาชนอะเท่าไหร่
ว้า
อะไรว่าหมวย
ก็เนี่ย34เดี๋ยวก็เลย64จนได้หรอ
เอางี้34มันแก่ไปเอา24
ในกรอน
24
อายุเพิ่งแค่24ยังไม่มีใครมาเหมา ในตอนกลางวันเหม็นหืน พอตกกลางคืนเหม็นขาวเตรงเตรงเตรง
ลายา แตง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 ไฟไม่หอยแมงผู้ไม่รู้ใครเป็นคนกิน
เฮ้ อะไรเฮีย
หรือร้องยังไงก่อนลิเกตอนแรกก็ดีร้องไปร้องมาทำไมมึงรู้สกปรกไงไม่รู้อ่ะ
อันนี้เป็นกลอนนางโจ๊ก
โอ้ยไม่เอานะหมวยเอ้ยไม่เอาหรอกลิกงลิเกอย่าไปร้องเลยเราเป็นคงจริงนะเราต้องรู้งิ้ว
เอานี่เป็นคนจีนเหรอเนี่ย
โอ้เป็นของจริงนี่เรา
เอานึกว่าฉีดโบท็อกฉีดโบท็อกเกินแล้วคิ้วกระดก โอ้เป็นคนจีน
ว่าเป็นของจริง
โอ้โห
เมื่อก่อนเคยฉีกทีแล้วเดินมาโป้งเหน่งบอกตีไปรับหนังจริงมาเหรอ
ไอ้ที่บอกว่าให้เขาอัดเยอะๆอัด100 ยูนะ
อักร้อยอยู่โอ้โหนองตาตึงทั้งคืน เอ้ยไม่เอาไม่เอาเราเป็นคงจริงนะเราต้องรู้งิ้ว
หมวยไม่ชอบดูงิ้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หมวยเคยไปดูงิ้วทีนึงนะหมวยว่านักแสดงแต่ละคนนะเขินคนดู
เฮ้ยเขาเล่นมาตั้งนานแล้วมันเขาจะไปขึงตรงไหนวะขึงยังไง
อ้าวก็เห็นแต่ละคนออกมาอ้า ยเขินก็ไม่น่ามาเล่น
ไม่ใช่ไอ้ที่ก็อายเนี่ยคือมันเป็นคำอุทยานของ
อุทาน
มันเป็นคำอุทานของงิ้วงิ้วตัวเมียนะเขาจะร้อง
เดี๋ยวงิ้วเรียกเป็นตัวเหรอ
เอามันเป็นตัวตัว
อ๋อเป็นตัวเหรอ
งิ้วตัวเมียจะร้องอายถ้างิ้วตัวผู้จะร้องวากตะลุงตุ้งแช่ อย่างนี้
แหมชอบนักไหนลองร้องนี่ร้องโชว์หน่อย
อ้วชื่อตังโต๊ะแต่อ้วจะไม่ลงโต๊ะหรือลงให้อ้วหน่อยไหม
ให้เป็นลูกคู่
รับท้ายให้อ้วหน่อย
ก็ได้
อ้วชื่อตัง
โต๊ะ
ลีมากอ้วเอาโต๊ะมา
ตั้งเฮ้ย
เป็กย่างไก่ย่างเอามาตั้งบง
เตียง
เพื่อไปตั้งบงเตียงทำไมเดี๋ยวมกครึ่งน้องไม่ไล่หรอก
ชอบกินบนเตียงอ่ะ
ยังไงอย่าไปรู้ลิเกดูงิ้วดีกว่า
หมวยรู้ว่าหมวยเป็นคนจีนอ่ะต้องชอบงิ้วแต่ว่าหมวยชอบลิเกอะเฮียนี่แล้วตอนแรกนี่นะที่มีแบบว่าคนออกมาร้องนะที่เขาร้องไอเนี่ยลงแขกอ่ะ
จะไปชอบ ลงแขกไหนเล่า ลิเกถ้าออกมาเขาเรียกออกแขก ออกแขกเนี่ยคงเดียวแต่ถ้าลงแขกมาเป็นฝูงเลยนะ
ก็ลงแขกร้องหลายคนไงคณะมีคนออกได้เยอะ
เขาเรียกออกหรือออกแขกได้ไหม
ออกแขกได้หมวยชอบมากยิ่งตอนร้องไปแล้วท่อนสุดท้ายพบกับลิเกกันเลยเฮ้ฮัทเชย
เฮฮักชาถ้าเฮฮักเชยลิเกไม่สบาย
<laughs> หมวยฝึกอยู่ด้วยความที่ชอบลิเกมากหมวยกำลังฝึกออกแขกอยู่เฮีย
ไหนลองออกแขกให้เฮียรู้สิ
<laughs> พี่คะ เที่ยวไหมคะ ไม่เร่งรอบไม่เร่งรีบราคาเดียวรีบไหมคะ
อาหมวยเอ้ย
หา
อันนี้เขาไม่เรียกออกแขก
ก็เรียกอะไรเฮีย
อันนี้จับแขก มาจับแขก
แล้วรีบจับแขกด้วยกลัวเขาแย่งพูดผิดด้วย
เหรอ ไม่เอาอะยังไงว่าอย่ามาวุ่งมาว่ากำลังคิดเงินอยู่
คิดก็คิดไปคิดให้มันดีๆก็แล้วกันเห็นคิดทีไรผิดทุกที
แหมว่าคิดไม่ผิดหรอกเนี่ยว่าคิดมา3 รอบแล้วเพราะว่าใช้ลูกคิก
นั่นไงก็ลูกเฮียเพิ่งอยู่อนุบาล3ใช้ลูกคิดก็คิดผิดอะเด็
ไม่ใช่ลูกชายว่าหมายถึงว่าใช้ลูกคิกเนี่ยลูกคิกเนี่ยลูกคิกเนี่ย
โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ลูกคิดแล้ว
อะไรอะ
แม่คิด มันใหญ่จังซื้อที่ไหนเนี่ย
ว่าตาไม่ลี
เหรอ
เล่นใหญ่ตอนนี้นะอีกหน่อยนะอีก3 ปีว่าจะเอาลูกบองมาใส่แล้ว คิด
ใหญ่ไปเอาคิดให้เสร็จเลยเดี๋ยวลูกค้าเข้า
เฮ้ยดูดิไอ้อาฉุยอะเซ็งไปเท่าไหร่แล้ว
ติดอยู่เนี่ยงวดแรก20
20อาฉุย20ก็คังหยี
เฮ้ อาบน้ำแล้ว
จะบอกทำไมอาบก็อาบไปสิ
เอาแล้วมาบอกอะไรอ่ะ
คังหยี20
อ๋อเลขภาษาจีนเฮียเรียนมาหมวยไม่ได้เรียนนี่20เฮีย
คังหยี
บวก202
คังหยี รวมได้รวม
รวม20บวก202บวก207
คังหยีคังคังหยีหยีฉิก
เฮ้ย เนี่ยมันรวมไปเท่าไหร่เนี่ยเฮียโอ้โหแสบหมดแล้วเนี่ย
227 บาท
เป็นไงยอดของเราเดือนนี้
คังอ้วนได้ สี่แล้วสี่แล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเจ๊งแน่พังเป็นจุงเลยดูดิทุงหายกำไรหกเนี่ยทุกเดือนนี่นะใจดอกจงท่วมต้องหมกแล้วนะ
ว่าเนี่ยเฮียดื้ออะบอกทำอะไรก็เจ๊งนะไอติมทอดทำก็เจ๊งก็เจ๊ง
ยังไม่เจ๊งยังไม่เจ๊งยังขายดีอยู่
ว่ากำไรมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะแล้วไปกู้หนี้นอกระบบอีกเห็นไหมไอ้พวกกู้หนี้นอกระบบนั้นมันน่าเลือดจะตายเฮียเดี๋ยวมันก็มาทวงที่ร้านเนี่ย
นี่อาหมวยเอ้ยถ้าไม่ให้กู้พวกมังแล้วใครที่ไหนจะมาให้อัวกู้วะ
อ่ะไม่รู้เรื่องเลยก็ไปกู้ธนาคารออมสินสิเขามีให้กู้ตั้งหลายประเภทแน่
ฮะมีให้กู้ด้วยเหรอเอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วอย่างพวกเราเนี่ยเขามีแบบไหนมีสินเชื่อแบบไหนให้เราได้กู้มั่งอะ
ฮ่า นี่นะตอนนี้เขามีสินเชื่อ QR รายวันสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยด้วยเห็นเปล่า
มังยังไงอะอาหมวย
อันนี้ไงเป็นสินเชื่อเพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจทดแทนการใช้เงินจากหนี้นอกระบบกู้ง่ายๆนะแค่รับชำระด้วย QR code ไม่ต่ำกว่า3 เดือนแค่นั้นเอง
อ๋อสบายแล้วเพราะ
สบายเลยเฮียกู้เอาไปเที่ยวหมอนวดสบายเลย
ใช่ นี่อ้วนบอกว่าที่สบายแล้วนะคือว่าร้านเราเนี่ยนะทุกวันนี้นะก็ชำระเงินด้วย QR code นี่ปินั่นแหละ
นี่ไงเฮีย ว้าย มาแล้ว มาแล้วเห็นเปล่า
ไอ้โกหมาวันนี้อ้วมาเก็บค่าผู้ปกครองเว้ย
คุ้มครอง
อ้าวมึงเอาลูกไปฝากโรงเรียนไหมเหรอ
ไม่ต้องแล้วอ้วนมอบตัวเรียบร้อยแล้วนี่ลืมมาเก็บค่าคุ้มครองแหมอาถุยลือนี่มาตรงเวลาจริงๆเลยนะอัวบอกนะถ้าเลือนะทำงานสุจริตนะปังเนี่ยเลือเป็นพนักงานดีเด่งไปแล้ว
ค่าคุ้มครอง ไม่ต้องพูดมากเรื่องของอ้วจ่ายมา
ก็ไรแหมอัวไม่โกงหรอกอ่ะอัปไป
นี่อะไรมาต้อง 2,000 เอามาทำไม
อ้าว
ก็ค่าคุ้มครอง
จะบ้าเหรอ20
เอาจะ
อะไร
ไม่ถูกจัง
จังวะ
วันละ 20 เดือนก็ว่าไปเยอะแล้ว
อ๋อ เดือน 600
จ่ายค่าคุ้มครองเรียบร้อยแล้วนะ
ดีมาก หมวยไม่ไปไหนเลยวันนี้
ไอ้ยังไง เนี่ยเป็นพวกชอบรีดไถนะเฮียนะ
อาถุย
นะ
นั่งทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ว่าจ่ายค่าคุ้มครองแล้วมาคุ้มครองวัวสิ
อ๋อ ลืมโทษ
เดี๋ยวอย่างหนึ่ง
เฮียทำงานแถวนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ต้องห่วงเลย เอาเว้ย
เดี๋ยวลือเช็ด
ใครอย่าแตะต้องนะเว้ย เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ดีมากใช้ไรแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
เฮียมานั่งนี่เหรอเฮีย มานั่งนี่เร็ว
ไล่
โอ้โหเฮียยุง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 นี่แน
อ้าว่แตะต้องเฮียเหรอ
เฮ้ย ไอ้แล้ว แล้วลือไปชอบเอาหมวยทำไม
คุ้มครองเฮียไง
โอ้โห นี่ลือปัญญาอ่องแล้วนะเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
คุ้มครองหมายถึงว่าค่าคุ้มครองคือเก็บค่าคุ้มครองเสร็จหรือจะไปไหนก็ไป
โอ้ไม่ว่า
ไม่ใช่มาเดินคุ้มครองแบบมือปึง
โอ้ไอ้อย่างนั้นไม่เข้าใจเอาพูดสั้นๆเลยว่าเขาเรียกไถอะไถอะ
ก็ใช่ไงเรือไถทุกวังไถจงผมไม่เหลือแล้วเนี่ย นี่ถ้าลือยังไม่หยุกไถนะรับรองนะหัวหลุกแน่นอน
เนี่ย แสดงว่าเฮียเริ่มไถกับเขาแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่อันเนี้ยผมมังร่วงเอง
อ๋อ
นะ
อยากทานน้ำ
ก็ดี มาไม่เคยสั่งอะไรเลยจะกินอะไรกาแฟ ชาดำเย็นโอเลี้ยง
เอาใหม่ๆหน่อยได้ไหม
อะไรอ่ะ
กินพวกนั้นมันจิโก้สมัยเก่าเขากินกันไหนโอเลี้ยงใครมาสั่งโอเลี้ยงเอาแบบให้มันเข้ากับหน้าตาฉัน
อะไรอ่ะ
น้ำผลไม้ปั่น
นี่ เฮียถุย ดูร้านที่เนี่ยขายกาแฟจะเอาผลไม้ปั่นได้ยังไงเรา
เอ๊ะยังไงเนี่ย
อะไร
ฉันเป็นลูกค้าต้องบริการสิ
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวอ้วกอยากกันฮะอยากกินอะไรปัง
เดี๋ยวเก็บเพิ่มอีก20ตัวเว้ย
อัพ
มีปะเฮีย
ผงละไม้ปังเหรอ
อ่ะ
อะไรไปเอามาให้มาไปหยิบมานี่ไงนี่เรามี
เสิร์ฟไปก่อนนะเฮียเนาะ โอ้ย นี่
อ่ะวางนี่เลยวาง
มาแล้วจ้า
นี่วางนี่
ผลไม้หลากหลายนี่เสิร์ฟแบบสนุกด้วยนี่อะไรเฮีย
โอ้นี่มังบักแตงโม โอ้นี่มังบักส้มโอ โอ้นี่มังบักมาเผาน้ำหอม โอ้นี่มังบักลูกคิก
เอ้ย
โอ้นี่มังบักโทรศัพท์
เอ้ย
โอ้นี่มังบักหัวโล
เอ้ย
โอ้นี่มังบักหัวบางเฮ้ย
เพลงอะไร
รู้จับอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้
เฮ้ยแต่เฮียเก่งนะ
คนจับแล้วอำตัวเอง
อ่ะ
จับอะไรร้องเป็นเพลงหมดเลย
โอ้ไล่หมกเลยเป็นเพลงหมกเลย
เอ้ยเก่งเก่งเลย
อ่ะ
กินเลย
ฮะ
ผงละไม้ปัง
ขายเป็นโลหรือขายเป็นแก้วเนี่ย
ไม่ได้ขายเป็นโลว่าขายเป็นลูก
เอายังไงอะ
นี่ไงจะกินอะไร
ปั่นไง
อะไร
ส้มโอ
ส้มโอปัง
อ่ะ
อ่ะเอาไป เอาไป
อ๋อทำเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ไล่ปัง
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
สนับสนุนโดยแป้งเด็กน่ารักคิสหอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
อะไรอ่ะ
ปังกองสิ
ปั่นยังไงอ่ะ
นี่ไงทิ่มลงไป โป๊ะนี่อ่ะปัง
อ่ะ
เดี๋ยวเอาหลอกมาให้เดี๋ยวเอาหลอกมาให้
เออ
อ่ะปังเอาออกมา
อ่ะปังเสกโดก
อ่ะดู
น้ำมันคง
ออก
ว้ายเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยว
งั้นเปลี่ยนเป็น
บัก
แตงโม ยังไม่ได้ปัง
อะไรนะ
ปั่นก่อนสิ
ปังกองซี่
อ๋อลืมไปแตงโมปั่น
เอาหลอก
ลอกดู
ฮะทำไมปังมีความสุขจังอะ
มันไม่แดงเลยอ่ะ
อะไรวะแค่นี้รู้เลยว่าไม่แรง
ไม่แดงข้างในจะไม่แดงแน่
ไอ้ยาสงสัยมึงจะตกกระจายลื้อดิเลยซิกเลย
เดี๋ยวนะ
อ่ะปังเนี่ย
มะพร้าว
มาพับ
ปังไม่ไล่
รู้ได้ไง
ปังไม่ไล่อยู่แล้ว
แหม
ได้ลองเจาะสิอ่ะ
มาพับ อยู่ได้
อ๋อ
ปังดิ ปั๊บนี่ ปั๊บนี่
เฮีย
อะ
พาเลยเอาเนื้อมา
มันแข็งเหรอ
อันนี้ยังไม่ดีเอาอยากจะกิน
ไม่เอาอยากกินอย่างอื่นนะ
มีอะไรบอกเข้าไปว่ามีอะไรบ้างบอกเข้าไป
เฮ้ยเอานี่ดีกว่าอันนี้ปั่นนี่ปั๊บปั๊บนี่ปั๊บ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 
เฮ้ย นมปั่น
เหี่ยวปั่นเหี่ยวปั่น
เฮ้ยกินนมเหี่ยวนี่นมเปรี้ยวแล้วอ่ะ
นมปังนมปังนมปัง
เล่นนมหน่อยดิเหลวมากเลยเนี่ย
เหรอก็เนี่ยพักนี้ไม่ค่อยอะไรเร่งนี่เร่งนมหน่อย
อย่าเล่นนม
อะไร
โอ้ยไปเล่นเนี่ยน้องสาว
เหรอ
เออ
เอาไหมเอาไหมนมปั่น
แมว
เอา
อยาก
น้องหมวย นมปั่นพี่น่ะไม่ชอบแต่พี่ชอบปั่นนม
อย่าทะลึ่งตึงตังอย่าทะลึ่งตึงตังไอ้แปล
อย่ามาปากดีเฮ้ยมีอะไร
เฮียคุ้มครองเขาด้วยดิ
นี่มึงบ้าเปล่ามึงเป็นนักเลงมาให้อ้วคุ้มครอง ไปกลัวทำไมตัวเท่าลูกหมา
หุบปากไปเลยหมวยจ๋า
นั่งก่อนเฮียไม่ต้องทะเลาะกันเขาอ่ะ
หมวย
ตายนะตายนะ
พี่เดินมาไกล น้องหมวย
นี่เขาดึงออกแล้วทำไมไม่ล้มตามล่ะ
นี่
ไปขัดมุกน้องเขาเหรอ
นี่กูอายุขนาดนี้หงายไปนี่เอามาพาดกินเลยนะมึง
แหมเมื่อกี้ถ้าโยนให้กูเล่นนะมึงไอ้กูม้วนเลย
นั่งเลย นั่ง
ไม่ตอนนี้ผมแข็งแรงผมชอบยืน
เอาอะไร
น้องหมวยจ๋า
ว่าไง
พี่เดินตากโอโซนมานานมาก
โอ้โหโอโซน
โอโซน
โอโซนไหนตากหิมะป่ะไม่ได้หิมะตกเต็มเสื้อเลย
ไม่ใช่หิมะเขาเรียกรังแค
รังนี่ น้องหมวย
จ๋า
พี่เดินตากแดดมารู้สึกว่ามันร้อนเอาน้ำอะไรมาให้พี่ดื่มให้ชื่นใจสักนิดได้ไหมจ้าหมวยจ๋า
ก็จะเอาน้ำอะไรเลยจ๋า
สภาพอย่างนี้หมวยอยากให้พี่ทานน้ำอะไรละจ๊ะ
แหม ดูดีอย่างนี้ไม่น้ำคำก็น้ำโคลนอ่ะ
โอ้โห นี่หมวยพูดกับพี่อย่างนี้ดูพี่มีอะไร
ไอ้หมวยหรือทำอะไรหรือทำอะไร
อย่าไปยุ่งกับมัน
ให้รู้พี่มีอะไร อย่า
พี่หนูว่านะสภาพอย่างผิวหนังพี่นี่นะมีอีกน้ำหนึ่งที่เหมาะ
น้ำอะไรหนู
น้ำมันขี้โลแก้ขี้เลื้อนอะ
เด็ก เขาว่ามึงเป็นหมา
อะไร
เฮีย คุ้มครองเขาด้วย
ดูแลตัวเองมั่ง
เมื่อกี้บอกใช้น้ำมันอะไรนะ
ขี้โล
โอ้โหพูดไปได้เอามาทาส่งเดชได้ยังไงมันแสบมันต้องใช้กรรมฐานด้วย
โอ้โห
รู้ดิ
รู้
ลดความร้อนเอางี้
อะไร
น้องหมวยจ๋า
จ๋า
อะไรพี่ อย่า
ปืนการ์ตูนมากเลยด้ามสีเขียว เอ้าเขาดึงแล้วไม่เล่นอีกแล้ว โอ้โหนี่ถ้าเป็นกูม้วนเลย
เอาเลย
ตอนนี้ยังไม่อยากลุก
อะไรพี่
น้องหมวยจ๋า
อะไร
จริงๆแล้วที่พี่มาวันนี้พี่จะมาชวนน้องหมวยพาน้องหมวยไปดิ้น
โอ้โห
ไม่เอาอะไปดิ้นนะกลับบ้านดึก
เอ้ย พี่ไม่พาน้องหมวยไปที่แบบนั้นเราไปเที่ยวเทคเที่ยวผับมันโอ้โห แล้วเราไปกินเหล้าเดี๋ยวเมาพี่กลับบ้านไม่ได้โดนตำรวจจับ นี่ไปเต้นกับพี่น้องสบายๆเอางี้แค่ตื่นเช้าเท่านั้นเองนะไปให้ทัน8 โมงนะเจอกันที่วัดต้องรีบไปนะถ้าไปช้าเดี๋ยวเอาหน้าเข้าโบสถ์ไม่ได้เต้นเลย
โอ้ย
มาแล้วนี่ไอ้อย่างเงี้ยนะเขาไม่ได้เรียกว่าดิ้ง
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าลำหน้าหน้า
ไม่ใช่คำว่าลำมันก็บ้านนอกนี่เขาใช้คำว่าดิ้นหน้าหน้า
โอ้ยอย่าไปสนใจมันเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไปหรอก
แหมไปพี่หน่อยนะ
ไม่เอา
ไปเต้นด้วยกันสนุกสนุก
หมวยอ่ะชอบค้าขายชอบดูอย่างอื่นหมวยไม่ชอบเต้นเพราะหมวยเต้นไม่เป็นด้วย
เฮ้ยเต้นไม่เป็นไม่ยากเดี๋ยวพี่สอนให้เต้นหน้านาคนะถ้าใครท่ามันไม่จำกัดท่า
ยังไงอ่ะ
เพลงเขาจะมีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไปเข้าทางของเรา
โอ้โหมันไปบ่อย
ใช่เพลงเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเต้นไม่เป็นเดี๋ยวพี่สอนให้มาดูชัด
ๆไอ้หมวยมันเต้นไม่เป็น
ก็ใช่อะสิ
ดนตรี
มันทุกไหนกัน รู้มากเลย
แค่นี้
เซนะเมื่อกี้หรือเซนะ
เ
เออทำไมอ่ะ
เห็นเลยถ้าจบมีเซ
เขาไม่ดี
ไม่ดี
โอเค
หมวยเต้นไม่ได้หรอกท่าอะไรก็ไม่รู้
เอานะพยายามหน่อย3 รอบเองเต้นให้ครบเดี๋ยวเราไม่ได้บุญ
เฮ้ย
เต้นไม่ได้
ลองขยับก่อน แล้วก็จินตนาการไปจินตนาการไป เยี่ยม โอเค
เฮียนะรู้เลยเฮียชอบดูหนังบูญี่ปุ่นแล้วพระเอกใจร้ายมากพระเอกมีตั้ง 4-5 คนลุมทำร้ายนางเอกคนเดียวนางเอกร้องไอ้อีอีอีจะทำเงี้ย
หนังอะไรอ่ะหนังมันเป็น
มึงด่าใคร
เอ้าก็ด่ามึงไงไอ้ถุย
ไอ้ถุยอยู่นู้น
7 8 9 10
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห